ก็สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านครับผมกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง Jucky Barber Shop นะครับผม วันนี้จะมา skin fade ให้กับน้อง นะครับผม ก่อนอื่นก็ต้องเก็บผมด้านบนก่อนนะครับผมเป็นเบอร์สี่ทั่วศีรษะเลยนะครับ ก่อนที่เราจะมาใช้ฟันรองเบอร์ หนึ่งจุดห้า เบอร์ หนึ่ง แล้วก็เบอร์ ศูนย์ นะครับผม เป็น skinhead นะครับ แล้วก็ไล่ fade แบบ ไม่ ขาวนะครับผม เป็นขาวแบบใช้ฟันรองนะครับผม ต้องขอขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ทุกคำชี้แนะและคำติชมนะครับผม ที่เข้ามาติมาชมนะครับ กับช่อง Jucky Barber Shop นะครับผม ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับผม หลังจากที่เราใช้เบอร์สี่นะครับผม รอบศีรษะแล้วนะครับ ทั่วศีรษะของน้องแล้วนะครับผม เราก็ใช้ตัวกันนะครับผม มากันด้านหน้าของน้องนะครับผม เพื่อที่จะ ไม่ให้ลำบากนะครับ ในขณะที่เรา ไล่เฟดก่อนนะครับ ไล่นวลกลืนก่อนนะครับ เพราะว่าบางครั้งผมของน้องของเด็กนะครับผม เราไถขึ้นไปนิดเดียวก็จะดูขาวแล้วนะครับ ฉะนั้นกว่าที่เราจะทำเส้นขอบนะครับ ตีนผมกันให้คมได้เป็นเรื่องที่ลำบากมากนะครับ บางครั้งนะครับผม เราก็เลยต้องใช้วิธีกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะไล่ นะครับ ขาวนวลกลืนโดยใช้ฟันรองนะครับผม เราก็จะกันแค่ ด้านหน้านะครับ ตรง หน้าผากของน้องกับ เราจะกันแค่ด้านหน้าเท่านั้นนะครับผม ผมด้านหน้านี้ต้อง เวลากันนะครับผมต้องระมัดระวังมากๆเลยนะครับผม เพราะอย่างที่บอก ด้านหน้านะครับจะต้องเปิดรับ จะต้องมีคนเห็นก่อนนะครับ ด้านหน้านะครับ เพราะเราเดินไปคนที่จะมองเข้ามาคือมองด้านหน้า ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรากันเบี้ยวนะครับผม ก็จะไม่น่าดูชมเลยนะครับผม ไม่สวยเลยนะครับผม เมื่อเรากันด้านหน้านะครับ ให้กับน้องเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ใช้ฟันรองเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับ สร้างกรอบทรงนะครับผม โดยไถขึ้นไปเลยนะครับผม ไถย้ำๆนะครับผม ไถให้รอบศีรษะไปเลยนะครับ มีพี่พี่ช่างช่างท่านหนึ่งนะครับ บอกว่าเวลาตัดผมเด็กๆนะครับผม ให้เบามือที่สุดนะครับ เพื่อที่จะ ฟันรองแบตเตอเลี่ยน หรือว่าแบตเตอเลี่ยนจะได้กินผมได้ง่ายขึ้น แล้วก็จะสร้างความนวลได้ง่ายขึ้นนะครับผม ช่างก็เอง ช่างแจ็คกี้เองนะครับ ก็มือหนักมากๆนะครับ ก็พยายามเบาๆแล้วนะครับผม เราก็จะไถเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับ สร้างกรอบทรงนะครับ รอบศีรษะของน้องเลยนะครับผม ไถไปเรื่อยๆนะครับ ย้ำๆด้วยนะครับผม เพื่อจะสร้างความนวลนะครับ ถ้าเราไม่ย้ำความนวลก็จะไม่เกิดนะครับผม ยังมีผมดำๆด่างๆอยู่นะครับผม เราก็จะไล่ไป ให้รอบให้ทั่วศีรษะเลยนะครับผม ตอนนี้ทำด้านซ้ายนะครับผม ไปด้านหลังนะครับ ไถขึ้นไปนะครับ แล้วก็สะบัดข้อมือออกหรือไถขึ้นไปตรงๆนะครับ ไม่ต้องแนบไปถึงศีรษะ ตรงขวัญนะครับผม ไถขึ้นไปตรงๆ แล้วก็ตรงขึ้นไปเลยนะครับ พอถึงข้างบนสุดก็ เชิดหน้าสะบัดแบตเตอเลี่ยนออกนะครับผม โดยจะเห็นว่าช่างแจ็คกี้กำลัง ไถย้ำๆซ้ำๆที่เดิมนะครับ นั่นเป็นเพราะว่า เรายังไม่ ฟันแบตเตอเลี่ยนยังไม่กินผม ผมยังไม่นวลนะครับ ยังมีด่างๆอยู่ก็เลยต้องไถย้ำๆซ้ำๆไปนะครับผม เพื่อให้เกิดความนวลนะครับ จะเห็นว่า ข้างหลังน้องก็จะเป็นเส้นรอยฟัน ฟัน ฟันรองนะครับ เราก็จะไถย้ำๆซ้ำๆให้รอยเส้นตรงนั้นหายไปนะครับ โดยการไถ เอียงฟันแบตเตอเลี่ยนไปทางซ้ายบ้างทางขวาบ้างนะครับผมไถขึ้นไปตรงๆนะครับ จนกว่า รอยนั้นจะหายนะครับผม จะเห็นว่าเริ่มเริ่มจางลงไปแล้วนะครับ จากตอนแรกที่เห็นเป็นเส้นชัดเจนนะครับผม เมื่อเราไล่ด้านหลังเสร็จแล้วเราก็มาไล่ ด้านขวานะครับผม ไถขึ้นไปนะครับ แล้วก็เมื่อไปถึงด้านบนแล้วก็ ขึ้นไปตรงๆ หรือไม่ก็สะบัดข้อมือออกนะครับ ไม่แนบไปถึงด้านบนศีรษะนะครับ ไม่แนบไม่ขนานไปกับด้านบนศีรษะนะครับผม เราจะไถสร้างกรอบทรงแค่ประมาณนี้นะครับผม ไถเน้นๆย้ำๆนะครับ ไปถึงด้านบนแล้วก็สะบัดข้อมือออกนะครับ ตอนนี้ยังเป็นเบอร์ หนึ่งจุดห้า อยู่นะครับผม ขึ้นไปถึงด้านบนแล้วก็สะบัดข้อมือออกนะครับผม หลังจากที่เราขึ้นฟันรองเบอร์ หนึ่งจุดห้า ไปแล้วครับผมเราก็มาใช้ฟันรองเบอร์หนึ่งนะครับ ไถขึ้นไปเชื่อมต่อกับเบอร์ หนึ่งจุดห้า ที่เราสร้างกรอบทรงไว้นะครับผม ไถขึ้นไปเพียงแค่ครึ่งหนึ่งของกรอบทรงเบอร์ หนึ่งจุดห้า เท่านั้นนะครับผม เมื่อไปถึงด้านบนแล้วฟันปัตเตอร์เลียนเมื่อขึ้นไปถึงด้านบนก็ให้เผินหน้าแบตเตอเลียนออกนะครับผม หรือสะบัดข้อมือออกนะครับ ไม่ให้ขึ้นไปจนถึง ด้านบนของกรอบทรงเบอร์ หนึ่งจุดห้า ที่เราขึ้นไว้นะครับ ไปขึ้นแค่ครึ่งหนึ่งเท่านั้นนะครับผม และก็เช่นเดียวกันครับ เน้นๆย้ำๆตรงที่เดิมเหมือนกับที่เราใช้ฟันรองเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับผม เพราะว่าจะได้สร้างความนวลนะครับ บางครั้งถ้าเราไถเลยโดยไม่ ระมัดระวังนะครับ ผมก็จะเป็นด่างๆนะครับผม เราก็เลยต้องเน้นๆเน้นย้ำทำตรงที่เดิมนะครับ เพื่อสร้างความนวล นะครับผม ตรงไหนที่ยังดำอยู่ใช้มุมแบตเตอเลี่ยนนะครับ ของฟันรองนะครับ ค่อยๆไถ ค่อยๆเล็มออกนะครับผม เพื่อให้ผมดำๆตรงนั้นค่อยๆหายไปนะครับผม เราก็จะทำแบบนี้นะครับผม เหมือนกับเบอร์ หนึ่งจุดห้า เลยนะครับผม คือ ทำให้รอบศีรษะนะครับ ตอนนี้ช่างแจ็คกี้ก็ยังใช้เป็นเบอร์หนึ่งอยู่นะครับผม ไถตั้งแต่ตีนผมขึ้นไปถึงกรอบทรงครึ่งหนึ่งของกรอบทรงเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับผม ย้ำๆนะครับ ไถย้ำๆนะครับ เพื่อสร้างความนวลนะครับผม ไถข้างซ้ายแล้วนะครับผมตรงขมับน้องแล้วก็ มา ไล่มาจนถึงด้านหลังนะครับครึ่งหนึ่งอย่างที่บอกนะครับ พอไปถึงครึ่งหนึ่งของกรอบทรงเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับ ให้สะบัดข้อมือออกนะครับผม อย่านะครับ ขึ้นสูง ไปแล้วก็ไม่สะบัดข้อมือออกนะครับอย่านะครับผม ตอนนี้ช่างจักกี้ก็มาไล่ด้านหลังนะครับโดยยังเป็นฟันรองเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับเน้นย้ำย้ำซ้ำๆตรงที่เดิมนะครับผมเพื่อให้ผมที่ดำๆหนาๆอยู่จางลงไปนะครับผม ตรงร่องร่องหลุมหลุมนะครับงัดงัดขึ้นมาเลยนะครับผม ไถย้ำย้ำซ้ำๆนะครับผมเพื่อจะสร้างความนวลนะครับผม เพื่อให้ผมดำๆนะครับที่ฟันรอง ไม่กินนะครับ ให้มันกินย้ำสะบัดซ้ายไปซ้ายไปขวาถ้าขึ้นไปด้านบนนะครับเราจะขยับโยกฟัน อ่าปัตเตอร์เลียน นะครับให้เป็น ศูนย์จุดห้า ช่วยด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่ให้ผม มัน บางเกินไปนะครับผม ตอนนี้ก็ยังเป็นเบอร์หนึ่งอยู่นะครับผม ไถขึ้นไปเชื่อมต่อนะครับตั้งแต่ตีนผมขึ้นไปเชื่อมต่อกรอบทรงเบอร์ หนึ่งจุดห้า ที่เราขึ้นไว้นะครับ เน้นย้ำๆเช่นเดิมนะครับผม ก็มาด้านหน้าใบหูนะครับฝั่งขวานะครับก็ทำเช่นเดิมก็เหมือนกับฝั่งซ้ายเลยนะครับ ไถตีนผมขึ้นไปถึงครึ่งหนึ่งกรอบทรงเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับแล้วก็สะบัดข้อมือออกนะครับ อย่าไถขึ้นไปสูงเหมือนขนานไปกับศีรษะนะครับ เน้นเน้นย้ำๆนะครับผม ครับผมเมื่อเราใช้ฟันรองเบอร์หนึ่งขึ้นไปเชื่อมต่อกับเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับผม เราก็จะมาใช้ฟันรองเบอร์ ศูนย์ จุดห้า นะครับผมคือเบอร์นี้นะครับ ไถตรงตีนผมขึ้นไปเชื่อมต่อกับเบอร์หนึ่งนะครับ ไม่ต้องขึ้นไปสูงตามกรอบทรงเบอร์หนึ่งที่เราขึ้นไว้นะครับผม แค่ตีนผมแล้วก็สะบัดนะครับสะบัดข้อมือเผินหน้าแบตเตอเลี่ยนออก หรืองัดหน้าแบตเตอเลี่ยนออกนะครับเมื่อเราขึ้นไปจากตีนผมแล้วก็ขึ้นสูงขึ้นไปแล้วนะครับผม ไถเน้นๆย้ำๆนะครับผม ตรงตีนผมเท่านั้นนะครับ ทำไป ให้รอบศีรษะเลยนะครับผม ตรงหลุมๆนะครับ ตรงร่องนะครับ ก็ต้อง ขุดออกมาเลยนะครับผม เพื่อจะให้มันนวลสวยนะครับผม ไล่ตั้งแต่ตีนผมนะครับผมขึ้นไม่ต้องขึ้นไปสูงนะครับ ขึ้นไปถึงครึ่งหนึ่งของกรอบทรงเบอร์หนึ่งนะครับหลังจากที่เบอร์หนึ่งไปเชื่อมต่อกับ หนึ่งจุดห้า แล้วนะครับผม แล้วเราก็เอาเบอร์ ศูนย์จุดห้า นี้ไปเชื่อมต่อกับเบอร์หนึ่งนะครับผมไม่ต้องตัดขึ้นไปสูงไม่ต้องไถขึ้นไปสูงนะครับผมแค่ตรงตีนผมเท่านั้นนะครับ เมื่อขึ้นไปถึงกรอบทรงเบอร์หนึ่งที่เราไล่ไว้นะครับก็สะบัดข้อมือออก หรือเผินหน้าแบตเตอเลี่ยนออกนะครับผม เมื่อเราไล่นะครับเบอร์ หนึ่งจุดห้า เบอร์หนึ่ง แล้วก็เบอร์ ศูนย์จุดห้า เสร็จนะครับผมเราก็จะมาใช้หวีใหญ่เก็บขอบผมด้านบนนะครับผมเพื่อที่จะไม่ให้ผมตรงส่วนนี้นะครับดำเข้มเป็นชั้นเป็นขอบดำนะครับผม เอาหวีใหญ่ค่อยๆไล่เก็บนะครับผม เพื่อสร้างความกลืนไปกับผมด้านบนนะครับผม มีขาวมีนวลมีกลืนนะครับผม ตามแบบทฤษฎีที่เราร่ำเรียนกันมานะครับ เราก็ใช้หวีใหญ่นะครับผมค่อยๆเก็บขอบผมนะครับ ที่ยังดำยังหนาอยู่นะครับผม ค่อยๆทำไปนะครับ ตักมาแล้วก็ดึงขึ้นมานิดนึงนะครับ ไม่ให้หวีแนบกับศีรษะมากนะครับผมงัดออกมานิดนึงนะครับ เมื่อตักขึ้นไปหวีขึ้นไปตักขึ้นไปก็เอาหวีใหญ่นะครับ ยกขึ้นนิดนึงนะครับ แล้วก็ใช้ปัตเตอร์เลียนไถเลยนะครับผมเมื่อเราไล่ขอบเสร็จแล้ว ทั้งรอบศีรษะแล้วนะครับผม น้องก็บอกว่าแม่จ๋าหนูอยากได้เส้น อยากได้เส้นสักสองเส้น ก็จากผมที่จะเสร็จแล้วนะครับผมก็เลยไม่เสร็จก็เลยต้องกันให้น้องอีกสองเส้นนะครับ ความคมของเส้นก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับผม ช่างท่านไหนที่เข้ามารับชมนะครับผม ที่มีประสบการณ์มากๆ หรืออาจารย์ทุกๆท่านนะครับ มีวิธีทำเส้นให้คมสวยตรงการแกะลายนะครับผม ชี้แนะมาได้เลยนะครับ ตรงตรงคอมเมนต์ด้านล่างนะครับผมต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผมเมื่อเราทำเส้นให้น้องนะครับ สองเส้นตามที่เขาอยากได้แล้วนะครับ ก็จะได้ทรงผมสกินเฟดนะครับผมแบบเด็กๆนะครับผม ที่ไม่ต้องใช้ฟันเปล่าแบตเตอเลี่ยนเบอร์ศูนย์นะครับ โดยใช้ฟันรองเบอร์ ศูนย์จุดห้า ไล่ขึ้นไปเป็นเบอร์หนึ่ง ไล่ขึ้นไปเชื่อมต่อเบอร์หนึ่งจากไปเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับผม อันนี้ต้องยอมรับนะครับว่าการทำเส้นนะครับ ลายหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผมยังไม่ค่อยฉมังนะครับ ยังมือไม่นิ่งนะครับผม ช่างท่านไหนมีวิธีการในการกันหรือทำเส้นนะครับ ช่วยคอมเมนต์ชี้แนะมาด้วยนะครับ จะขอบพระคุณเป็นอย่างมากเลยนะครับผมสำหรับน้องที่มาตัดสกินเฟดแบบเด็กๆ หรือสไตล์วินเทจกันขอบเนี่ยครับ แบบนี้นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็ต้องขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับผม ถ้ายังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับผมกด Subscribe เป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะครับผม หรือถ้าถูกใจกดไลค์กดแชร์ไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ